สรุปแล้วได้รางวัลเลขอะไร
ไปขึ้นตอนเย็นนี่บอก
เลขท้ายสองตัว
เลขท้าย2ตัว
แต่ว่า
61
ก่อนยายที่กลับจากจำปาดงจำได้ไหม
หืม
ก่อน วันที่เท่าไหร่นะที่ยายกลับไปนู่นน่ะก่อนวันที่11ใช่ไหม ที่เราจะไปเดินทางน่ะ
โอ้
<coughs> ยายไปจุดธูปหน้านั้นก่อนจะกลับ
โอ้
<coughs> เพราะมัน6 วันที่แล้วไงแม่ มัน 6วันที่แล้วไม่ใช่ก็กิน
เราติดไอกันหมดแล้วนี่
<coughs> กินอะไรนะเมื่อกี้น่ะ
กินไรอ่ะ
กินอะไรมาแหนบคอกินในรถกินของหวาน
เนี่ยมัน
ค่อยไปจุดธูปคนเดียวก็
โอ้เอ้า
ไหลได้21 นาทีก็จุดธูป ได้79
นี่เด้ทางหน้าก็มีครบหมดแล้วนี่
79ในนั้นเลยแหละ
โอ้ยความหวังพังทลาย
ก็มัน6วันแต่ยายไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
มันได้หน่อย
แต่ยายโพสต์ชุมชนแต่คนมาดูย้อนหลัง400 กว่า
โอ้คนจะถูกหรือเปล่านี่
แต่ถ้าเขาถูกก็ดีใจกับ FC ด้วยนะคะในไลฟ์ที่ยายดูมันไลฟ์มีคนดู10 กว่าคนเองแม่เขาก็เลยลงไลฟ์แต่ว่าค่อยบอกเขาแล้วว่าค่อยจุดธูปได้ 79ใช่หลักกิโลที่เราไปจุดกันแต่ว่ายายไปก่อนหน้านั้นแล้วไง
อยู่หลักกิโลเนาะ
ก็ยายมาได้2 วันก็กลับใช่ไหม
อย่าจุดบ่อยหลายมันจะจำบ่ได้
ก็จุดแล้วก็โพสต์ชุมชนไปเรียบร้อยแล้วคลิปนั้นนะ
คือก่อนที่ยายสมรจะมาเนี่ยมาขนของเนี่ย
แม่ก็จุดแล้วก็ค่อยกลับมาก็
เขาไปจุดที่หลักกิโลศรีขอรภูมิก่อนที่จะเดินทางมาเก็บของย้ายกลับบ้านเนี่ย
ได้6 วันนี่ได้6 วันวันนี้
6 วันที่แล้วเนี่ยแหละ
6 วันที่แล้ว
วันที่12
ค่อยจุดแล้วค่อยก็มาเลยก็ว่ามาวันเด็กไง
จุดได้เลข79
จุดได้79
ยังไม่ลง
ตรงๆ
คนได้
แต่ไม่ได้ซื้
คนได้อ้างอยู่นี่
เอามันออก 61 เนาะ
อของเอกชนอะไรเลย
อ้างแกได้อยู่ดี
ก็นี่เอง
16ก็นี่นะ
เออถูกจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอาไปอ้างคุณ
นี่เอา นี่ได้ 1 ใบ
ช้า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 โอ้ FC เวียนหัวหมดแล้ว
เออก็เร็วจัง
ส่องให้เขาดูหน่อย
ได้1 ใบ
ผู้โชคดี
ในเครื่องนี้ด้วยนี่
ได้1 ใบนะคะ FC โอ้ข่อยก็ดีใจหลายแล้วเนาะได้ซ้ำนี้ข่อยก็ โอ้โห
ดีใจน้ำเจ้าอยู่ข่อยกะ
ไม่เคยถูกสักทีจุดแล้วก็มา
อ๋อแสดงว่ายายสมรงวดที่สองนะไปดูเด็กคนนั้นก็ได้อีกรอบก่อนนะแกนะ
ก็นั่นแหละ
ถูกติดต่อกันสองรอบแล้ว
ก็นี่ไงไอ้
เสือ
ก็เพิ่นให้ค่อยในไลฟ์คลิปนั้นนะ
ถ้าเมื่อวานนี่ทำไมบอกไม่บอกแบบว่าจุดแล้วครั้ง
50,000
เออทำไมไม่บอกเมื่อวาน
หนึ่ง
ก็พาไปจุดดูกระดอกกระเดี้ย
ที่ไปหลักกิโลทำไมไม่
เออ
แต่ยายพูดยายไม่พูดเพราะว่าอะไร
พูดเรื่องนี้เลย
ค่อยจุดไปแล้วค่อยก็เลยไม่อยากพูดแต่ว่าค่อยลงคลิปไปแล้วเขาคงดูในนั้นแล้ว
นั่นแหละ ทำไมไม่บอกเรื่องที่เคยจุดได้งวดที่แล้วเมื่อว่า6 วันที่แล้วนะมันไม่ได้พูด
แต่ยายเขียนไว้ในกระดานแล้ว เขียนไว้ในกระดานยายเอา FC ไปส่องอยู่ ว่ายายจุดได้แบบนี้
แต่เขาก็แม่นอยู่นะเนาะนั่นกันเนาะ
เออ ไอ้ 50,000 กว่าคนที่ดูน่ะ มันก็ลอยมาอีก ลอยมาเพราะมี 44 งวดที่แล้วไง มันออก 44 ก็ใน 50,000 แล้วก็ออก 44 แล้วออก 27 บ่อย ในคลิปนั้นคลิปเดียวนะออกสี่ครั้ง
เก้าอะไร 97 อาจารย์น็อตอีกแล้ว
เข้าเต็มๆ
เราต้องได้ไปอาจารย์น็อตแล้ว
เหรอ อ่ะ ตรงๆ เลยเหรอ
น็อตตี้แล้ว
อาจารย์น็อตตี้เหรอ โอ้ ป่านนี้ก็เฮลั่นเลยเนาะ อ๋อ
คนไปดู
แต่
เกือบหมื่น
แต่อะไรรู้ไหม 79 ก็บ้านเลขที่นายช่างอีกแล้วนะ บ้านเลขที่ที่ 4 ก เนี่ย
รถค่อยคือเก่านั่นนะ
เออ ออกบ่อยเด้เนี่ย
ตอนค่อยฟัง
ของแม่เลขอะไรนะ
1971
1971 ก็ทะเบียนรถของพ่อเปาแม่ออฟเหมือนกันนะ
นี่นะคะ
คือวนไปวนมา
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
บ่อยนะ เอาตรงๆ นะ
7 แล้วก็ 79 97
แมน
ที่ออกสามตัว
เออ บ่อยมากเลยนะ เลขเนี้ย
ก็ละแม่
วนไปวนมา อ่ะ ตรวจของพ่อเปาดิ ตรวจของพ่อเปา
ค่อยจะไปตรวจ เออ พ่อตรวจแน่
ตรวจของพ่อเปาก่อน ตรวจของพ่อเปา
ตรวจก่อนพ่อ
ไปด้วยกัน เผื่อจะมีรางวัลด้วยกัน ตรวจรางวัลที่ 2 ที่ 3 อ่ะ ตรวจหรือยัง
อ่ะ ที่ 2 ก็ได้ นี่นะคะ ได้หนึ่งใบเด้อ FC
อ้าว คุณเขาอัน
อ่ะ ถือมันของไม่ออฟ
ไม้ไผ่
ของช่อยจอมดับ
พี่เอามาอยู่พี่ เอามาใกล้ๆ พี่
นี่ไง
เก็บไว้นะ
มาของยายหมอนนอนเนี่ย ตัวที่ถูกนะออกโลด
แล้วค่อยจะถ่ายเอาไปโพสต์ชุมชน
โพสต์
เดี๋ยวตอนนี้กำลังตรวจรางวัลที่ 2 นะ พ่อเปากับแม่ออฟนะ
ลุ้นกัน
มาดูว่า จะได้รางวัลอะไรหรือเปล่านะฮะ ของพ่อเปาแม่ออฟนะครับผม
ไม่ใช่รางวัลสุยนะ
ยิ้มอยู่บ่ ยิ้มแฉ่งอยู่ ถ้าพ่อเปาถูก เสือก็ต้องถูกด้วย
เออ พอซื้อด้วยกัน
เราแบ่งกันไป
ยายก็ถูกด้วย
เออ
พี่เสือซื้อเลขเดียวกับพ่อเปานะครับ ถ้าเรามีโชค